คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อหนุ่ยฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ลูกข้าวตังเมี่ยงลาว
ข้าวตังเมี่ยงลาวค่ะ
ตังหน้าตั้ง
อ๋อมีสองอย่าง
สามอย่างมะพร้าว
ข้าวตังมะพร้าว
ถ้าคนโบราณเขาเรียกหัวงอก
คุณลุงขายมากี่ปีแล้ว
50 กว่าปีถ้าเป็นแม่ก็ร่วม100 ปี
อ๋อเหรอคะข้าวตังในถุงนี้มันคือส่วนไหนของข้าวคะ
ข้าวก้นกระทะไงก็เนี่ยไปซื้อที่ตามโรงเรียนเนี่ยไปทั่วหมดหา
ค่ะเพื่อเอาข้าวก้นหม้อ
วันนี้ไม่เจอ ข้าวก้นหม้อ
แล้วพอได้ข้าวก้นหม้อมาคุณลุงเอาไปทอดเหรอคะอ๋อ
ตากให้แห้งก่อนตากให้แห้งเสร็จแล้วมันจะเป็นข้าวแผ่นๆแล้วเราก็ไปทอด
แล้วก็ในกล่องนี้มันจะมีข้าวตังอยู่3แบบนะคะจะมีข้าวตังหน้าตั้งนะคะเขาจะมีน้ำอันนี้ด้วยนี่กินกับข้าวตังนะคะสีสวยมากเลยทั้งตัวน้ำแล้วก็ตัวข้าวตังเลยนะคะสีน้ำตาลอ่อนๆเลย กรอบมากแล้วก็ตัวน้ำราดเนี่ยมันมีความหอมหอมขิงแล้วก็รสเผ็ดน้อยมากเด็กๆกินได้สบายเลยค่ะแล้วก็ถัดไปจะเป็นตัวข้าวตังเมี่ยงลาวนะคะซึ่งคุณลุงแนะนำว่าให้กินอันนี้ก่อนสักระยะหนึ่ง พอมันนัวได้ที่แล้วเราค่อยกินตัวข้าวตังตาม แล้วก็ตบด้วยพริกขี้หนู สมบูรณ์แบบมากอร่อยมากแล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นหัวงอกหัวงอกก็คือตัวมะพร้าวขูดแล้วก็ใส่น้ำตาลโรยหน้ามานะคะขึ้นมาอย่างนี้เลยดูนะ เข้ากันมากเลยอร่อยหมดทุกทั้ง3แบบเลยค่ะโบราณมากๆสุดยอดจริงๆ